วัสดุขนาดเล็กหนึ่งเกิดจากดิน นวด ปั้น ตาก เผา เป็นทรงสี่เหลี่ยม หลายชนิด อีกหนึ่งเกิดจากหินปูนเผาไฟ ทิ้งไว้ให้แห้งเป็นผง หลากประเภท พัฒนาการตามลำดับ มีบทบาท ฐานะ ปัจจัยสำคัญที่สอง จำเป็นสำหรับสิ่งมีชีวิต ดินเหนียว ทราย แกลบ น้ำ นวดให้เข้ากัน ปั้น อัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยม ตากให้แห้ง เผาจนสุก ได้อิฐมอญหรืออิฐแดง หรืออิฐสามัญ กว้าง 4 ยาว 10 หนา 20 เซนติเมตร สีสวย ปูนขาว ทราย ผสมกัน อัดด้วยเครื่องจักรความดันสูง 500 ตัน อบแห้งด้วยไอน้ำความร้อนสูง ได้อิฐขาวกว้าง 11 ยาว 24 หนา 4.8 เซนติเมตร เนื้อแน่น แข็งแกร่ง รับน้ำหนักได้มาก ป้องกันความร้อนได้ดี แบ่งเป็นอิฐขาวฉาบ และอิฐขาวโชว์แนว ปูนซีเมนต์ หินย่อย น้ำ ผสมกัน ปั้น อัดด้วยเครื่องจักร พอแห้งจะได้อิฐบล็อก หรือคอนกรีตบล็อกสีเทา กว้าง 19 ยาว 39 หนา 7 เซนติเมตร แข็งแรงทนทาน รับน้ำหนักได้ดี ได้แก่อิฐบล็อก 3 ช่องก้นปิด และอิฐบล็อกช่องลม 4 ตา แร่แมกนีไซต์ แร่ชามอต บด ลดย่อยขนาด ผสมกัน ปั้น อัดด้วยเครื่องจักร อบแห้ง เผาสุก ได้อิฐทนไฟสีน้ำตาล กว้าง 200 ยาว 198 หนา 105 มิลลิเมตร เนื้อละเอียด แข็งแรง ทนความร้อนได้ดี ปูนซีเมนต์ ปูนขาว ทราย แร่ยิปซัม ผงอลูมิเนียม ผสมกัน ใส่พิมพ์หล่อเป็นก้อน สีเทายาว 6 เมตร กว้าง 1 เมตร 20 เซนติเมตร หนา 70 เซนติเมตร ตัด ตกแต่ง อบด้วยไอน้ำ จนเป็นสีขาว ได้อิฐมวลเบาขนาดกว้าง 50.8 ยาว 152.4 หนา 7 เซนติเมตร แบ่งเป็นชนิดใส่สาร และไม่ใส่สารเพิ่มฟองอากาศ ดินลูกรัง ทราย หินเกล็ด ปูนซีเมนต์ ผสมกัน ปั้น อัดด้วยเครื่องจักร เป็นก้อน ผึ่งในที่ร่ม พรมน้ำให้ชุ่ม3 วัน ผึ่งต่อจนครบ15 วัน ได้อิฐบล็อกประสาน สีน้ำตาลกว้าง 12.5 ยาว 25 หนา 10 เซนติเมตร มีรู มีร่อง และมีเดือย วางซ้อนกันตามยาว หยอดปูนลงไปไม่ต้องใช้ช่างฝีมือ แข็งแรง รับน้ำหนักได้ดี ไม่ต้องฉาบปูนทับ